สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ สองสามหกเจ็ดสอง และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ สองสามหกเจ็ดสอง ครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่องนี้มา Godzilla ปะทะคอง สำหรับหนังเรื่อง Godzilla ปะทะคองนี้นะครับ เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นหนังประเภทแอคชั่น ไซไฟ thriller นะครับ ความยาวหนัง หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที สำหรับผู้กำกับนะครับ ก็คืออาดัมวิงการ์ด นักแสดงนะครับ อเล็กซานเดอร์ สกากาด จูเลียต เดนิสัน มิลลี่ บ๊อบบี้ บราวน์ สำหรับเรื่องย่อนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พูดถึงคองในตำนานนะครับ คองที่มาจาก Skull Island นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ต่อสู้นะครับ ก็คือ Godzilla ครับ สองยักษ์ใหญ่เนี่ยมาปะทะกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น โปรดไปติดตามกันในทุกโรงภาพยนตร์นะครับ สำหรับความรู้สึกหลังดูกับหนังเรื่องนี้นะ ผมจะบอกว่าเอาจริงๆนะ หนังเรื่องนี้ทำได้สุดมากเลยนะครับ สุดในที่นี้ก็คือว่าเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่า Godzilla เนี่ยมีมายาวนานมากแล้วนะครับ เริ่มจากหนังญี่ปุ่น แล้วก็มีพัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งยุคหลังๆเนี่ยเป็น Godzilla ที่เรียกว่าฝรั่งมาทำ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ว่ากันไปนะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ยังยืนมาได้นานมาก และก็คิงคองเช่นกัน คิงคองเนี่ยเริ่มจากสัตว์ประหลาดที่แบบสเกลก็แบบสัตว์ประหลาดทั่วไปที่มีขนาดใหญ่ เป็นคิงคองที่ฉลาด แล้วก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของมนุษย์ เกี่ยวข้องกับธรรมชาติใช่ไหมครับ แต่เมื่อคิงคองถูกสเกลให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่ะ เออ เนี่ยแหละ อันเนี้ยหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์มาก คือตอนแรกเนี่ย ผมดู King Kong and Skull Island เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด มา ตอนนั้นผมจะดูแล้วรู้สึกว่า หนังเนี่ยมันค่อนข้างไม่ค่อยปูอะไรเลยอ่ะ มันแค่ให้เราเห็นภาพแล้วก็ฉากที่ตระการตา แต่ปรากฏว่า เมื่อมาเป็น King Kong ในเวอร์ชันนี้ครับ คองกับก็อดซิลล่าเนี่ย ลักษณะการดำเนินหนังเนี่ยเหมือนตอนนั้นเดะเลย เหมือนเมื่อปีสองชั้นเวอร์ชันปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แต่สิ่งที่มันทดแทนทุกอย่างได้หมดเลยนะ ก็คืองานภาพครับ งานภาพแล้วก็ตัวการตัดต่อเรื่องราวที่ค่อนข้าง กระชับฉับไวมาก มากถึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่มีเวลามาอ้อยอิงอ้อยอิงเลยครับ บทพูดก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ภาคนี้มันดีตรงที่เรารู้สึกว่าเออ มันมันดึงเราให้ไปไป ไปจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ของ คิงคองของคองนะครับ แล้วก็ของ อ่าก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้ได้แบบดีมากๆนะครับ แล้วสู้กันหลายช็อตด้วยนะ ไม่ได้สู้กันแบบ แค่ช่วงสองช่วงแล้วจบเรื่องนะ ไม่ใช่นะครับ แล้วนอกจากนี้ทิศทางของหนัง จากช็อตที่มีการสู้ต่อสู้กันในช็อตแรกๆนะครับ มันนำไปสู่ช็อตที่สองครับ ช็อตที่สาม แล้วก็ช็อตที่สี่ เรียกว่าว้าวอ่ะ คือว้าวแบบโอ้โห เรานั่งดูแบบตะลึงเลย ช่วงชั่วโมงแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยที่มันไม่ได้ปูเรื่องเนี่ย ผมจะตามไม่ค่อยทัน จะมีความรู้สึกง่วงๆอยู่นิดหนึ่งด้วย แต่ว่าพอประมาณเข้าชั่วโมงแรกครับ ประมาณนาทีที่ห้าสิบไปเนี่ย ผมเริ่มตาสว่างเลยครับ เพราะว่าอะไร ฉากต่อสู้มันเจ๋งจริงนะครับ งาน ซี จี งานกราฟิกเนียนมากนะครับ ทั้งตัวคิงคองเอง แล้วก็ทั้งตัวก็อดซิลล่าเอง สำหรับตัวละครนะ จะบอกว่าทั้งคองและก็อดซิลล่าเนี่ย จริงๆอ่ะ ฝีมือเรียกว่าไม่ได้ด้อยกันเลยนะ แต่ดูเหมือนเนี่ยก็อดซิลล่าจะได้เปรียบกว่า แต่ก็อดซิลล่าตัวนี้ครับ ผมมีความรู้สึกเขาเหมือนคนน่ะ แววตาเขาอะ เออ จริงๆ เพื่อนๆ อยากรู้ว่าเหมือนขนาดไหน ไปดูกันในทุกโรงภาพยนตร์นะ ไปดูกันตอนจบว่าสุดท้ายเนี่ยคองจะทำยังไงเมื่อปะทะกับก็อดซิลล่านะครับ สำหรับเรื่องนี้ผมอยากให้แนะนำให้ไปดูนะว่าเป็นหนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ มันโอเคมากๆอ่ะ มัน perfect มากๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาชมกัน เพื่อนๆช่วยบอกผมทีนะครับว่าก็อดซิลล่าเนี่ยเคยช่วยโลกตอนไหน ใครตอบได้ช่วยโพสต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ สองสามหกเจ็ดสอง สำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ